ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม วันนี้ก็ มาดูแม่มะยมเขากำลัง ออกไข่ครับผม อันนั้นจะเป็นรังของเขานะครับ ตอนนี้เขาก็กำลัง ใช้พลัง เบ่งไข่ออกครับผม ส่วนพ่อพันธุ์ทำอะไรหรือทำอะไรเหรอ ดูไหมครับ นี่ไง <laughs> พ่อพันธุ์ของเราโชว์ลำแพนครับผม ช่วงนี้ต้องล่อพ่อพันธุ์ให้อยู่ไกลๆกับแม่ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้แม่เขากำลังไข่อยู่ครับผม นี่ครับผม เวลานกกระจอกเทศไข่เขาก็จะ มีเสียงเปล่งดังอื้นอื้นนะครับ แต่ว่าเราต้องไปดัง ไปนั่งใกล้ๆครับผมถึงจะได้ยินเสียงเนาะ ตอนนี้นางก็ กำลังเบ่งไข่ครับผม อืม แล้วพ่อเขาก็ทำหลุมแบบเป็นหลุมตองลอง หลุมแบบลึกๆนะครับผมมันภาษาอีสานเขาเรียกว่าหลุมตองลอง <laughs> ตอนนี้อ่ะแม่พันธุ์อ่ะดูแม่พันธุ์ก่อนก็ได้ครับผม นี่พ่อพันธุ์ของเรา วันนี้ อ่ารอบที่ห้านะครับผมไม่ได้โชว์นะครับไม่ได้อวดสรรพคุณครับผมพ่อชบาวันนี้รอบที่ห้าจริงๆครับ ถ่ายไว้จน memory โทรศัพท์จะเต็มแล้วครับผม ก็วันนี้ห้ารอบจริงๆครับแม่มะยมสองแม่เพลงสองนี่รอบค่ำก็เป็นอ่าแม่เพลงอีกหนึ่งรอบเลยโอ้โห ไม่รู้นางไปได้ไวอาก้าที่ไหนมาจัดหนักเลย ก็คือแบบ ช่วงฤดูผสมพันธุ์นี่นางจัดยาวเลยครับผม ตัวนี้จะเป็นไซส์พ่อแม่พันธุ์แบบที่ว่าแบบตัวหื่นเลยครับผม มีลูกค้าหลายท่านโทรมาจองลูกนกของพ่อชบาโดยตรงเลยนะครับผม ถ้าใครจองลูกของพ่อชบาผมก็จะจัดไว้ให้ต่างหากเลยนะครับ ก็ก็ต้องดูก่อนว่าปีนี้จะได้ตัวผู้เยอะหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าอยากได้อ่าลูกลูกของพ่อชบามากเลยนะครับผมช่วงช่วงนี้ ก็คือตอนนี้ยอดจองของพ่อชบาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณห้าตัวแล้วครับเอาจองเฉพาะตัวผู้นะครับผม ตอนนี้ก็แม่มะยมเขาก็กำลังไข่อยู่นะครับผม พ่อชบาเนี่ยเป็นสายพันธุ์คอน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บน โอ่งน้ำนะครับผม ก็เทียบเท่ากับคอเขาได้เลยครับผม อ่าดูผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับนี่ครับ <laughs> ผมยืนอยู่บนโอ่งน้ำครับผม ดูครับนี่ ยืนอยู่บนโอ่งน้ำอันนี้คือหลังคานะครับผมหลังคา ดูพ่อพันธุ์ของเราครับผมยืนอยู่บนโอ่งน้ำเออ <laughs> จิก จิกแขนอีก ตอนนี้ก็ นกกระจอกเทศถ้าถ้าเราสูงประมาณเขาเนี่ยเขาก็ ก็อาจจะเกรงเกงเราอยู่นะครับผมแต่ถ้าเมื่อใดที่เราต่ำกว่าเขาเขาจะตะครุบเอ๊ะอย่าจิก แต่ถ้าเราอยู่ต่ำกว่าเขาเขาจะจิกเรานะครับผมอ่าอ่า อ่า เก็บเหมือนกันนะครับผมเนี่ยโอ้ไม่เอาลูก ไม่เอากลับกล้องก่อนนะครับแพนก่อนแพนก่อนตรึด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 เราก็ดูอ่า แม่พันธุ์ของเราอีกนะครับตอนนี้ก็นางกำลังเบ่งไข่อยู่ครับยังไม่ออกเลย ยะ ไข่นานยัง เหรอ โอ้ สามนาทีละ นู่นครับแม่บ้านเขากำลังคุยโทรศัพท์ กับหลานครับผม หลานเขามีฟาร์มเหมือนกันครับเข้าไปกดติดตามด้วย โอ้นาง เป็นไงลูก อันนี้การออกไข่ของนกกระจอกเทศไม่ใช่ว่า อ่า นั่งลงแล้วก็ดันเบ่งเบ่งเบ่งแล้วจะออกเลยนะครับบางทีไข่ลูกใหญ่ก็จะออกยากนิดนึงนะครับผม ถ้าไข่ลูกใหญ่แล้วก็จังหวะที่พ่อเขาทำนะครับผมพ่อพันธุ์ที่เขาทำรังนะครับผมว่าถ้าเขาทำเป็นรังสุเอ้ยรังลึกน่ะมันจะออกไข่ยากครับเพราะว่าช่วงตัวมันจะไป ไปติดอยู่ตรงตรงอ่าเนี่ยครับติดอยู่ตรงด้านด้านตูดนกพอดีครับมันก็เลยจะออกยากนะครับผม โอ้ยืนออกอีกแล้วโอ้ย
เออยืนไข่อ่ะพี่
ยืนไข่แล้วดีโอ้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าทรายมันเยอะ
ดินแอร์ดินมันโอเคอยู่รองรับได้
เอาเมื่อกี้กดเมื่อกี้กดกล้องแล้วทีนี้นึกว่ายังไม่กดพอไปกดปิดจังหวะไข่หลุดพอดี <laughs> โอ้ยไม่ได้ช็อตเด็ดอีกแล้ว อันนี้แม่มะยมเขาไข่ออกแล้วนะครับผมเมื่อกี้ก็นึกว่ายังไม่กดกล้องครับที่ไหนได้กดกล้องแล้วทีนี้ก็ไปกดดับเลยแล้วก็กดใหม่แล้วครับก็เลยไม่เห็นตอนยืนไข่เลยนะครับผม อ๋อแม่เพลงยืนไข่อีกแล้วครับผม ตอนนี้แม่เพลงเขาก็ยืนไข่อีกแล้วครับผมก็ตอนนี้แม่บ้านเราก็นู่นครับผม ไป ข้าง ข้างหลังแล้วครับผมคอกนี้ก็จะมีทางเข้าอยู่สามทางนะครับผมเราทำไว้เก็บเก็บไข่นกกระจอกเทศนะครับผมก็เข้าไปเก็บได้เลยนะเพราะว่าถ้าเป็นตัวเมียไม่มีปัญหาครับเขาจะไม่ดุครับผมนกที่นี่เรารู้จากนิสัยทุกตัวเลย แต่ถ้าเป็นพ่อชบาเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยถ้าเป็นพ่อพันธุ์เนี่ย ก็ ถ้าไม่มีใครล่อไว้อย่างนี้ก็คงไม่อยู่ครับวิ่งไปแล้วครับผมตอนนี้ก็เขาสนใจเราอยู่เนาะเพราะว่าก็คุยกันยืนยืนอยู่ตรงนี้เขาก็มองคิดว่าเราจะทำอะไรเขาหรือเปล่าประมาณนี้ครับผม ก็เลยไม่ได้สนใจเลยก็ หน่วยจู่โจมด้านหลังก็เข้าไปเก็บไข่เลยครับผม ตอนนี้ก็ได้ไข่ออกมาแล้ว อืมเนี่ย พอลงข้างล่างมาก็จะเป็นอาการอีกอาการหนึ่งครับผม พอลงออกมาจากด้านล่างเขาก็จะแบบ อือหือ ใบใหญ่ไหม
เนี่ยค่ะ
โอ้นี่สามโลโลสี่ขีด
โลสามโลสี่ได้
โลสี่ขีดโลห้าขีด
น้ำหนักแบบอึ้งเลยค่ะ
เพราะว่าไอ้ใบแรกมันใบโลโลสองอืมโลหนึ่งขีด
โลหนึ่ง
แล้วก็โลสามอันนี้น่าจะโลสี่โลห้า โอเคสวยมาก
ไข่เริ่มสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อืม อันนี้ของของของ
แม่มะยม
มะยมอ่ะเขาจะไข่ออกเหลืองๆอืมผิวผิวนวลแต่ถ้าว่าเป็นแม่เพงเขาจะออกสีขาวกลมกลมริบเลย
ผิวสีนวลไข่ สีขาว อันนี้จะออกเป็นวงรี
อ่าที่ฟาร์มตัวไหนไข่ออกมาเราจะรู้เลยนะว่าเป็นของแม่ไหน เพราะว่าไข่แต่ละตัวไข่แต่ละแม่
ลักษณะคนละแบบ
อืมลักษณะคนละแบบกันเลยครับผม โอเค เอ พี นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตลูกนกตอนเกิดให้ดูนะครับผม โอเคครับ JT ฟาร์มฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ